สวัสดีครับ พบกับผมนะครับศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมา set up นะครับตัว Apple ID ด้วย Security Key เดี๋ยวเข้าไปติดตามเนื้อหาในรายละเอียดของวิดีโอข้างในเลยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างแล้วเนาะว่าตัว Apple ID เนี่ยเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถที่จะ รองรับตัว Security Key แล้วนะครับ เพียงแต่เราอัปเดตตัว iPhone เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Mac OS เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้ว Security Key สำคัญยังไง เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้มาเข้าใจกันปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ คือมันจะมีเรื่องของการยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของตัว mobile หรือโทรศัพท์นี้จริงๆหรือไม่ หรือเราเป็นเจ้าของเครื่องคอมเครื่องนี้จริงๆหรือไม่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการหนึ่งที่เขามักจะใช้กันเขาเรียกการระบุตัวตนหรือเรียกว่า user identity นะครับ สาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราใช่ไหมข้อมูลในโทรศัพท์เองหรือข้อมูลในคอมเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของส่วนบุคคล ถ้าเป็นองค์กรนะไม่ใช่เป็นส่วนบุคคลเนี่ยก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นองค์กรเนี่ยเรื่องของ compliance เนี่ยจะมีเลยนะ อย่างเช่นพวก บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยจะมีเรื่องของกฎนะระเบียบที่จะต้อง comply ตาม ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการระบุว่าจะต้อง ระบุตัวตนของคนที่เข้าถึงข้อมูลพวกนี้เข้าถึงการใช้งาน ถ้ามีปัญหาปุ๊บต้อง track กลับไปได้ว่าใครเป็นคนเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็การที่มีพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ สร้างความเชื่อมั่นกับคนที่มาใช้งานด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่เป็นแอดมินเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการได้ วิธีการที่เขาจะใช้ยืนยันตัวตนเนี่ยปกติเนี่ยตามหลักการมันก็จะมี ไม่กี่แบบนะ อย่างแรกที่เขามักจะใช้กันก็คือ something you know ก็คือยืนยันด้วยการที่ดูว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องพวกนี้บ้างนะ อย่างเช่น pin code อย่างเงี้ยเป็นการยืนยันโดยใช้วิธีการว่า something you know มีเราเท่านั้นแหละที่รู้ pin code ใช่ไหม ถามว่าอาจจะมีการสุ่มเดาได้ไหมมีแต่ว่ามันใช้เวลานะครับ มี username password อย่างนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ something you know หรือใช้ question นะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นลักษณะของ something you have นะครับ something you have คืออะไรก็คือเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณมีของที่เป็นลักษณะของ physical asset นะ physical object นะครับ อย่างเช่นตัวนี้แหละ ที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อน รู้จักนะครับ Security Key อันนี้หรือ Security Token เนี่ยบางทีบางครั้งสมัยก่อนเนาะธนาคารจะให้กับคนที่เขามีเงินเยอะๆเขาจะมีตัวเลขแล้วมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา สมัยใหม่เนี่ยก็อาจจะใช้ตัว Google Authent ในการที่จะเป็นตัวที่บอกว่า something you have นะว่าคุณมีอะไรนะครับ กับอีกอันนึงที่เป็นลักษณะของการยืนยันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ something you are นะ something you are ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นลักษณะของ biometric identifier ก็คือเช่นลายนิ้วมือหรือม่านตา face recognition นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสรุปนะมันจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างเนาะ something you know พวก username password พวก pin something you have ก็คือเป็นพวก physical object ไม่ว่าจะเป็นพวก security key หรือว่าจะเป็นพวก token นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น something you are นะเป็น fingerprint เป็นรูม่านตาหรือเป็น face แล้วก็ recognition นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอา 3 อันนี้มาผสมกันนะครับ เราก็จะเรียกมันว่า multi factor authentication นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวอุปกรณ์พวกนี้มันจะใช้เรียกว่า second factor ก็คือเป็น factor ที่ 2 นะครับ ปกติถ้ามี username password แล้วเนี่ยมันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะ แต่มันยังน้อยนะ พอมี2 factor เข้าไปเนี่ยความปลอดภัยนี่มันสูงมากๆ มันขึ้นไปถึง 99 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยใหม่เขาจะแนะนำให้ใช้ multi factor นะอาจจะเป็น Google Authent หรือจะเป็น Security Key ก็ได้นะครับ พวกนี้มันเอาไว้ป้องกันอะไรครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเอาไว้ป้องกันพวก malware นะครับที่มันมาลงในเครื่องแล้วมันก็มาขโมย username password หรือพวก phishing ส่งเมลมาหลอกให้เราคลิก แล้วก็หลอกให้เราเนี่ยไปกรอก username password ในเว็บไซต์ของมัน พวกนี้เนี่ยต่อให้พวกแฮกเกอร์ได้พวก username password ไปนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีตัวนี้นั่นเองนะครับ ข้อดีของอันนี้คือมันออฟไลน์นะครับ ทางปกติพวกแฮกเกอร์เนี่ยเขาจะมาหลอกลวงเราเนี่ยพยายามที่จะเอาข้อมูลพวก username password ผ่านกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ให้ลงแอปพลิเคชันบนมือถือหรือบนเครื่องนะครับ แล้วก็tap เอา username password ไปนะครับ แต่พอเรามีเจ้าตัวนี้มันทำให้ความปลอดภัยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้พิจารณาแล้วกัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าแอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยยังไม่ค่อยมีธนาคารไหนรองรับนะ ผมเองเนี่ยผมอยากให้ธนาคารเนี่ยรองรับเนาะก็คือหมายถึงใครพร้อมที่จะใช้ก็ใช้ ใครยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร อันนี้น่าจะช่วยป้องกันกับคนได้เยอะมาก ๆ เลยนะ ก็อยากเห็นอยากเห็นนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว second factor หรือว่า two factor เนี่ยที่เขาเรียกว่า two factor two factor นะ 2FA อ่ะ 2FA นะตัวย่อมันคือ 2 แล้วก็ FA เนี่ยมันย่อมาจาก second factor authentication นะครับ ในมาตรฐานที่เขาใช้ในปัจจุบันเนี่ยครับก็คือเขาเรียก U2F นะครับ หรือ Universal Factor Authentication ตัวนี้เนี่ยมันจะมีองค์กรกลางตัวหนึ่งนะครับ เป็น FIDO นะครับ ชื่อ FIDO Alliance นะเป็นการร่วมมือกันหลายๆ บริษัทเลยจัดทำมาตรฐานอันหนึ่งที่เป็น U2F นี่แหละนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ผมสั่งทำอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่รองรับมาตรฐานตาม FIDO Alliance นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ในการที่จะแทนตัวพวก Google Authentication หรืออะไรได้ แล้วที่สำคัญคือในปัจจุบันเนี่ย เจ้าตัว Apple ID เนี่ยรองรับ อุปกรณ์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับUniKey 3C NFC ตัวนี้เนี่ยมันมี NFC อยู่ในตัวนะครับ มันสามารถ tap ที่ตัวหัวของอุปกรณ์ที่เป็น iPhone เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะรองรับได้เลยนะครับ หรือถ้าใครใช้ iPad Pro ตัวนี้ก็เสียบได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า iPad ธรรมดาที่เป็น Lightning ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ NFC ไปนะครับ ก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Account นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตรง Password and Security ตรงนี้เนาะ Security Key ให้หาตรง Security Key นะครับ กด Set Up นะครับตรงนี้มันให้เริ่มให้ add security key แล้วนะครับ ก็กด add security key ตึ้มกด continue นะครับ มันจะไล่ sign out หมดเลยแฮะ sign out device เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ตึ้ง ได้แล้วหนึ่งนะครับ กด next แล้วก็ผมแนะนำแตะข้างหลังน่าจะ work กว่า ที่ผมลองแตะข้างหลัง โอเค อันนี้เป็นอันที่2นะครับ ผมแนะนำให้ สองอันนะครับ คือ Apple เนี่ยเขาจะ ต้องให้ 2 อันถึงจะได้นะ Your review your active device เท่านี้เองนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้เจ้าตัว นี้เนี่ยมันจะใช้งานตอนไหนก็ต้องบอกว่าเวลาที่เรามีเครื่องใหม่นะครับ เรามี Apple ID ที่จะล็อกอินเนี่ย ใช้แค่ username password อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ จะต้องมีเจ้านี้ด้วย เพราะนั้นอีตัวนี้ห้ามหายเลยทีเดียวนะ ถ้าหายนี่เรื่องยาว ต้องไปขอให้ Apple เนี่ยเขาช่วยปลดล็อกนะครับ ข้อดีก็คือมีในกรณีที่เราเนี่ยมีตัวนี้มันป้องกัน Hacker อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราทำหายขึ้นมานึกสภาพ แล้วเราจะทำยังไง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Apple ถึงต้องมี 2 อันนะครับ Apple แนะนำให้มี 2 อัน ก็ตอนนี้เนี่ยผม sign out มันแทบจะทุก device ของผมละ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องไป sign in แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น iPad Pro ของผมมัน support อยู่แล้ว MacBook Pro iMac ทุกอันที่เป็น Apple ID ของผมตอนนี้ secure หมดละนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยทำให้เครื่องตัวเองหรือ environment ตัวเองเนี่ยมันปลอดภัยมากๆเนี่ยความลำบากมันก็จะเกิดขึ้นเวลาที่เราจะต้องไปใช้มันเนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยซื้อไปก็คุ้มนะ เพราะว่าสามารถที่จะใช้กับพวก Facebook ใช้กับพวก Gmail นะครับ แล้วก็ Binance ด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำ Binance ให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุเพราะว่า Binance มันเพิ่งจะมารองรับเจ้าตัว Security Key แบบนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอตอนหน้าเดี๋ยวผมจะทำตัว Binance ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็ เพื่อนๆที่อยากจะใช้เจ้าตัว UniKey 3C NFC เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ thaibitcast.com นะครับ นิดนึงนะฮะไอ้เจ้าตัว iPhone เนี่ยมันจะหาตัว NFC ยากนิดหนึ่งนะ เพื่อนๆจะต้องไปแท็บหาเนี่ยบริเวณหัวของ iPhone นะบริเวณหัวโทรศัพท์นะค่อยๆแท็บหานะครับจนกว่าจะเจอเนาะแล้วมันก็จะ register ได้นะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครซื้อไปแล้วมีปัญหาติด ปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ในทาง support @bitcast นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบให้นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับทุกท่านนะครับ แต่ว่าถ้าหายนี่ไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องซื้ออย่างน้อย 2 อันนะครับ แล้วก็ มันจะมีรุ่น combo ที่เป็นลักษณะของ เวอร์ชัน 3C NFC กับ 1A ด้วยจะอันนั้นจะราคาย่อมเยาหน่อย แต่อันนั้นตัวพอร์ตจะเป็น USB A นะครับ จะไม่ใช่ USB C นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ แล้วก็ใครที่ สนใจลองไปศึกษารายละเอียดดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ยังมีรุ่นอื่นอีกอย่างเช่น ของ YubiKey อะไรพวกนี้ แล้วก็ บางทีผมอาจจะนำเข้าอีกยี่ห้อหนึ่งของทางเกาหลีเข้ามาด้วยนะครับ ก็ยังไงติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ